กุศลธรรมก็เป็นเหตุอกุศลธรรมก็เป็นเหตุหมายความว่าโดยสภาพไม่ใช่วิบากไม่ใช่ผล เพราะฉะนั้นตราบใดที่ธรรมะนั้นยังเป็นเหตุให้เกิดผล ก็หมายความว่าเพราะยังมีอวิชชา ทำให้กุศลนั้นๆนะคะสามารถให้ผลได้ แต่เพราะเหตุว่าเวลาที่กรรมจะให้ผลเนี่ยนะคะต้องมีกิเลสด้วย ถ้าการกระทำกรรมนั้นไม่มีกิเลสไม่ให้ผลเลยอย่างการกระทำของพระอรหันต์ทั้งหลายเนี่ยค่ะไม่ว่าท่านจะ แสดงความอนุเคราะห์คนอื่นด้วยการแสดงธรรมหรือว่าด้วยการช่วยเหลือก็ตามไม่มีกิเลสใดๆเลยเพราะฉะนั้นกรรมนั้นๆเมื่อไม่มีกิเลสก็ไม่เป็นปัจจัยที่จะให้เกิดผลคือไม่เป็นปัจจัยให้กุศลวิบากจิตและเจตสิกเกิด โสภณธรรมโสภณเจตสิกทั้งหลายยังเป็นประเภทของกุศลเพราะเหตุว่ายังมีอวิชชายังมีกิเลสเป็นพืชเชื้อที่จะทำให้ผลเกิดขึ้น เพราะว่าขณะนั้น ถ้ากล่าวถึงว่ายังมีกิเลสอยู่จึงเป็นกรรม ไม่ว่าจะเป็นกุศลกรรมหรืออกุศลกรรมก็ตามแต่ว่าต่างประเภทโดยที่ว่าเมื่อยังมีกิเลสอยู่นะคะทำให้เกิดอกุศลกรรมก็ได้ หรือว่าเมื่อยังมีกิเลสอยู่แม้เป็นโสภณธรรมแต่ยังทำให้เกิดผล เพราะฉะนั้นจึงเป็นกุศลกรรม ด้วยเหตุนี้นะคะโสภณธรรมก็มีสองฝ่ายคือโสภณธรรมที่เป็นเหตุคือเป็นกุศลเหตุ หรือว่ากุศลธรรม และก็โสภณธรรมซึ่ง ไม่ใช่เหตุที่จะให้เกิดผลจึงเป็นกิริยา แม้ว่าเป็นโสภณธรรมเหมือนเดิมเช่นหิริก็ยังคงเป็นหิริโอตตัปปะก็ยังคงเป็นโอตตัปปะอโลภะก็ยังเป็นอโลภะแต่ว่าตราบใดที่ยังมีกิเลสนะคะโสภณธรรมเหล่านั้นก็เป็นปัจจัยให้เกิดผลได้